Audio Jungle.
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับแพทกันอีกแล้วนะคะ วันนี้แพทจะมาทำเป็นคลิปวิดีโอที่พิเศษจากคลิปวิดีโออื่นๆ เพราะว่าวันนี้แพทจะมาทำคลิปแจกของนะคะ หรือว่า giveaway นั่นเองนะคะ เพื่อฉลองครบ 1,000 subscriber นะคะ แล้วก็Facebook fanpage ครบ 200 ไลค์ด้วยนะคะ ก็จะมีของอยู่ 2 เซตด้วยกันนะคะ ที่แพทจะนำมาแจกนะคะ เซตนี้จะเรียกว่าเซต A ส่วนอันนี้จะเรียกว่าเซต B นะคะ แล้วเรามาดูกันเลยนะว่าแต่ละเซตมีอะไรบ้างนะคะ ค่ะ เรามาพูดถึงเซต A กันก่อนเลยดีกว่าเนาะ อันนี้เป็นแค่ถุงเฉยๆนะคะ มันไม่ได้มีอะไรเกี่ยวกับร้านเวิร์กช็อปใดทั้งสิ้นนะ ก็อย่างแรกนะคะที่อยู่ในเซต A ก็จะเป็นแปรงแต่งหน้าอันนี้นะคะของ Sivanna Colors นะคะ แต่ว่าซองมันหายไปแล้วก็เลยเอามาใส่ซองของเมลินดาแทนนะ แต่ว่าตัวนี้แพทยังไม่ได้ใช้นะคะ ก็จะนำมาแจกให้เพื่อนๆกันเนาะ อันนี้คืออย่างแรกผ่านไป อย่างที่สองเป็น skincare cotton นะคะ เป็นสำลีสำหรับเช็ดโทนเนอร์นะคะ ที่มันจะช่วยให้แบบไม่เปลือง มันไม่อมน้ำอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ของยี่ห้อริอินะคะ ก็นำไปลองใช้กันดูเนาะ อย่างที่ 3 เป็นมาสของ Innisfree อันนี้นะคะ เป็น Innisfree Capsule Recipe Pack Jeju Volcano นะคะ เป็นสำหรับมาสหน้าเนาะ เป็นของ Innisfree ก็น่าใช้ดีนะคะ ตัวต่อไปจะเป็น tester อันนี้เป็นของ Cathy Doll โฟมล้างหน้าผสมเซรั่ม ตัวนี้นะคะ แพทได้มาตอนที่แพทไปซื้อของที่คามาดเนาะ แล้วก็แพทไม่ได้ใช้ก็คิดว่าน่าจะมีประโยชน์กับคนอื่นมากกว่านะคะ มันมีอยู่ 3 สูตรด้วยกัน แต่ว่าสูตรที่เขาให้มาเป็นสูตรชำระล้างเมคอัพนะคะ ก็มีแบบ information อยู่ตรงนี้เนาะ ก็ลองไปอ่านดูได้นะคะ น่ารักมากด้วยนะเนี่ย ต่อไปเป็นกล่อง อันนี้กล่องแบบนี้ที่มันเป็นช่องๆแบบนี้แพทปกติแพทใช้ใส่ต่างหูนะคะ ก็คิดว่ามันน่าจะมันเป็นอะไรที่แบบใช้แล้ว work มากก็เลย ซื้อมาให้ทุกคนลองใช้กันดูเนาะ แล้วก็อย่างต่อไปเป็นกระดาษซับมันนะคะของ Pretty Quick Made in USA ยี่ห้อนี้ไม่ค่อยดังเท่าไหร่แต่ว่าแพทเคยลองใช้แล้วนะ ดีมากๆเลยนะคะตัวนี้ ก็มันไม่มีแบบซองอ่ะ มันเป็นแผ่นๆแบบนี้เลย แต่ก็มันดีเนาะ ก็หาซองใส่กันเองแล้วกันนะคะ ตัวต่อมาเป็นBath and Body Works เจลล้างมือนะคะ กลิ่น Caribbean Escape แล้วก็มีสายห้อยให้ด้วยเนาะ กลิ่นหอมมากกลิ่นแบบผลไม้ tropical อะไรประมาณนี้นะคะ น่ารักดีแล้วแบบซื้อมาอยากใช้เองมากอะนะ ต่อมา อันนี้ random นิดนึงนะคะ คือเห็นว่ามันน่ารักดี เป็นตะเกียบลายสติชแล้วแบบมันมีกล่อง มีอะไรให้คือแบบฟรุ้งฟริ้งมากๆเลยนะคะ ซื้อมาจากญี่ปุ่นนะคะ ข้างในตรงด้ามจับก็เป็นลายสติชเหมือนกันนะ ก็เหมาะสำหรับการพกพาหรือว่าแบบไปปิกนิกเข้ากล่องอะไรอย่างนี้นะ ต่อมาเป็น Post-it ฟรุ้งฟริ้งนะคะ เป็น Post-it Miss Rabbit น่ารักดีเป็นแบบหลายๆอันนะคะ อันเล็กๆเนาะ แล้วก็มีเจ้าตัวนี้เป็น Craft Mini Charm ที่แพทซื้อมาจากญี่ปุ่นเนาะที่ทำฮอไปนะคะ ตัวนี้แพทเห็นว่ามันน่ารักดีก็เลยแบบเอามาให้ทุกคนใช้นะคะ มันเป็นลายแบบ music อะดนตรีมีโน้ตเพลงกีตาร์มีไวโอลินอะไรเงี้ย ก็มาทำเป็นจี้ใส่สร้อยทำสร้อยข้อมืออะไรได้นะคะ ต่อมาเป็นกิ๊บดำติดผมนะคะ แต่ว่าเขาจะมีแบบฟรุ้งฟริ้งนิดนึงอ่ะ เป็นดีไซน์เล็กๆนะ ก็ติดแล้วแบบน่ารักดี อันนี้ซื้อมาจาก Loft นะคะ มีสีเขียวกับสีชมพูเป็นคู่ๆเนาะ ต่อมาเป็นโบติดผม อันนี้ซื้อจาก Loft เหมือนกัน น่ารักมาก คือแพทเป็นคนชอบซื้ออะไรที่แบบเกี่ยวกับผมไง แต่ว่าคือตัวเองทำผมไม่เป็นแล้วแบบขี้เกียจด้วยไง ก็เลยแบบซื้อมาให้คนอื่นแทน เพราะเห็นว่ามันน่ารักมากๆเลยอะอยากใช้เองนะ แต่ว่าขี้เกียจทำผมนู่นนี่นั่น ต่อมาเป็นยางติดผมแบบสีน่ากินมากนะคะ มี4อัน 5 อัน ชมพูขาวส้ม ชมพูเข้มแล้วก็เขียว น่ารักดีนะคะ ต่อมาเป็น tester มีอีก 3 อัน อันนี้เป็น CC Cream ของ Etude นะคะ มีของ Missha คือเป็น Time Revolution Night Repair เป็น Day and Night Care น่าจะเป็นเซรั่มหรืออะไรนี่แหละ ของ Missha นะคะ tester แล้วก็มีSuper Aqua Cell Renew Snail Cream ครีมหอยทากของ Missha เช่นเดียวกันนะคะ ต่อมาเป็นมาสก์โสมของ Missha เหมือนกันนะ อันนี้มีคนซื้อมาฝากจากเกาหลีอะค่ะ แต่ว่าแพทเป็นคนไม่มาสก์หน้าไง ก็เลยเอามาแจกเพื่อนๆดีกว่าเนาะ อันนี้ก็เป็น sheet mask นะคะ แล้วก็มีต่างหู ตัวนี้ซื้อมาจากแพลตินัม คือเห็นว่ามันน่ารักฟรุ้งฟริ้งกระดิ่งแมวมากๆ คือมันเป็นดอกไม้แล้วก็แบบมีห้อยๆ เป็นรูปหมวกอะคือน่ารักมากๆเลยนะ ฟรุ้งฟริ้งจริงๆ แล้วก็มีแหวน อันนี้เป็นดอกกุหลาบสีชมพูฟุ้งฟิ้งอีกแล้วนะคะ อันนี้ก็แพลตินัมเหมือนกัน มันเป็นหนังนะตัวตรงแหวนเนี่ย แล้วก็มีกิ๊บติดผมอีกอันนึงเป็นลายดอกไม้นะคะ เป็นแบบอย่างเงี้ย ก็เก็บผมได้อะไรได้ น่ารักดี แล้วก็มีกำไล อันนี้สวยมากนะ คือสีเขาแบบ เฮ้ย โอเคมากๆเลยอะ ดูดิ ใส่แล้วมันแบบ เจิดจรัสท่ามกลางหมู่ผู้คน <laughs> นะคะ ก็แบบมันสวยจริงๆ อยากได้เองนะจริงๆแล้ว ต่อมาสร้อยคอแบบเก๋ๆแนวๆ บางคนอาจจะมองว่ามันแบบโบราณเหมือนคุณป้านะคะ แต่ว่า เวลาเราแต่งตัวแบบเก๋ๆแล้วใส่สร้อยนี้มันแบบเท่นะ อันนี้ซื้อมาจากเชียงใหม่นะคะ ถนนคนเดิน ก็ถ้าเกิดใครติดตามในแฟนเพจของแพทน่าจะรู้ว่าแพทได้เจออเล็กธีรเดชนะคะ คือแบบหล่อมาก แล้วก็ได้ถ่ายรูปด้วยนะคะ ก็ถ้าเกิดใครอยากดูรูปต้องไปดูกันที่ Facebook Fanpage นะคะ ก็เดี๋ยวทิ้งชื่อไว้ให้ด้านล่างนะคะ คืออันนี้คือสวยจริง คือชอบนะ มันเก๋ๆดีนะคะ อันนี้เป็นสร้อยแบบค่อนข้างยาวอะถึงประมาณกลางอก ต่อมาเป็นลิปสติกของซิวาน่า อันนี้เป็นเนื้อ matte นะคะ แพทไม่รู้ว่าเนื้อมันแห้งมากหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่า เพราะยังไม่ได้แกะ เขาไม่มีให้ swatch แต่ว่าเห็นสีมันสวยดี สีมันคล้ายๆของ Wet n Wild สี Just Peachy อะค่ะ ก็เลย ลองซื้อมาแจกดูนะคะ ตัวนี้เป็นแบบ เขาทำออกมาคล้ายๆของ Wet n Wild ด้วยนะ ก็น่ารักดี อันนี้เป็นสีเบอร์ 10 นะคะ ออกนูดชมพู แล้วก็มีปากกาของ Sanrio ลาย คิตตี้ ที่ซื้อมาจากญี่ปุ่น แต่เขาเขียนว่า Made in Korea ก็ไม่แน่ใจว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะคะ แล้วก็มีอันนี้คิตตี้อีกแล้ว เป็น กระเป๋าเล็กๆค่ะ ที่ซื้อจากญี่ปุ่นเหมือนกัน สามารถใส่แบบกุญแจบ้านของจุกจิกเล็กน้อยได้ แล้วก็มี เป็น โซ่ตรงเนี้ยไว้สำหรับห้อยกระเป๋าห้อยอะไรได้นะ น่ารักดี อย่างสุดท้ายเป็นกระปุกอันนี้นะคะ ด้านในมีขนม ลูกอมไว้ให้เนาะ โอเคก็หมดไปแล้วนะคะสำหรับเซต A นะคะ ก็ไปดูเซต B กันต่อเลยดีกว่านะว่ามีของอะไรบ้างนะคะ โอเค ตอนนี้ก็มาถึงเซต B กันแล้วนะคะ เซต B จะอยู่ในถุงอันนี้เนาะ ก็ในเซต B นะคะ ประกอบไปด้วยเล็บปลอมของไดโซนะคะ เป็นแบบรุ่นที่มันยาวมากยาวมากเวอร์นะคะ แล้วก็มีโบว์ผูกผมเหมือนกันเหมือนตัวเมื่อกี้ของเซต A นะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นคนละสีกัน ซื้อที่ Loft เหมือนกัน แล้วก็มี ตัวนี้เป็น Nose Cleansing Strip ของ Cathy Doll ที่ลอกเสียวเซียนนะคะ กระดาษซับมันของยี่ห้อโมซาอะไรสักอย่างนี่แหละ มันไม่ใช่เป็นแผ่นๆนะ มันแบบเป็นเหมือนฉีกเอาอะนะ อันนี้ซื้อที่ Tops มี ยางมัดผมของ Forever นะคะ เห็นว่ามันน่ารักดีอะ Forever 21 มันเป็นเหมือนลูกไม้อะแล้วมันมีแบบ5สี แล้วสีสวยทุกสีเลยนะ มี Baby Powder Puff ที่ซื้อมาจากญี่ปุ่นนะคะ มีแป้งพอกหน้าของศรีจันทร์สูตรต้นตำรับสีฟ้าตัวนี้นะคะ มีสมุดโน้ต ของยี่ห้อ รู้สึกว่าจะ Bloody Bunny นะ ตัวนี้ชื่อ Bloody Bunny ใช่ไหม คือญาติแพททำงานอยู่ที่บริษัทนี้ก็เลยแบบ อุดหนุนนิดนึง น่ารักดีนะคะ แล้วก็มี blush on ของ Sivanna Colors นะคะ อันนี้เป็นสีเบอร์ 7 มี shimmer นิดนึง สีสวยมากนะ เป็นแบบ peach peach แต่ไม่แน่ใจว่า pigment เป็นไง เพราะว่ายังไม่ได้ swatch เลย แล้วก็มีที่รัดผมที่มันเป็นแบบสปริงอย่างเงี้ย แล้วก็มีลูกเต๋า2อันนะคะ ตัวนี้น่ารักดี สามารถใช้เป็นแบบกำไลได้ แล้วก็มัดผมได้ด้วย สวยมาก แล้วก็ มีไอ้นี่เป็นยางมัดผมของ Loft เหมือนกัน อันนี้เป็นลายดอกไม้นะคะ แล้วก็มียางรัดผมอีกอันเป็นของ Kitty อันนี้ซื้อที่เซ็นทรัล เห็นว่ามันแบบฟรุ้งฟริ้งมากๆ ก็ถ้าเกิดใครมีลูกหลานอะไรอย่างนี้ก็เอาไปผูกให้นะคะ คือมันสวยมากนะ ตัวเนี้ย ต่อมาก็เป็นกำไล จากจตุจักรนะคะ เป็นพีซ แล้วก็มีแบบเป็น ลูกปัดกลมๆสีขาว แล้วมีตัวพีซเป็นสีชมพูนะ สร้อยคอจากเชียงใหม่เช่นเดียวกัน อันนี้จะคนละแนวกับเมื่อกี้นะคะ อันนี้จะแบบออกเป็นลูกปัดแบบ คุณหญิงคุณนายนิดหนึ่ง มีต่างหูจากแพลตินัมเช่นเดียวกัน อันนี้เป็นรูปแว่นตานะคะ ใหญ่นิดนึงแต่ว่าเก๋ดีนะ แมกเนตดอยตุงจากเชียงใหม่ น่ารักดี แล้วก็มี ปากกาซาริโอเหมือนกัน คิตตี้นะคะ เหมือนตัวเมื่อกี้แต่ว่าอันนี้เป็นสีชมพู Tester ของ Missha เหมือนกัน 2 อันที่มันเป็น Night Time Revolution กับ หอยทาก แล้วก็มีสำลีริอินะคะ อันนี้เป็นคนละแบบกับเมื่อกี้ อันนี้เป็น Cleansing Perfect มันคนละสูตรกันเนาะ และอย่างสุดท้ายนะคะก็จะเป็น Cute Press Color Fantasy Translucent Lipstick สีเบอร์ T6 นะคะ เป็นลิปสติกที่แบบ แพ็กเกจฟุ้งฟิงน่าใช้มากๆ สีเขาจะออกชมพูประมาณนี้นะ แพทยังไม่แกะ packaging นะ ให้มันดูใหม่ๆ ส่งมาให้เพื่อนๆนะคะ ค่ะก็หมดไปแล้วสำหรับเซต A แล้วก็เซต B นะคะ ก็มาพูดถึงกติกากันก่อนเลยดีกว่า กติกาของการร่วมสนุกในครั้งนี้นะคะ ก็มีว่า ข้อแรกเลยต้องกด subscribe channel YouTube ของแพทนะคะ แล้วก็ like วิดีโอนี้ แล้วก็ต้องไป like fanpage ของแพทด้วยนะคะ เดี๋ยวแพทจะทิ้งชื่อไว้ให้ด้านล่าง แล้วก็ ลิงก์ไว้ด้วยนะคะสำหรับคนที่แบบขี้เกียจพิมพ์ชื่อก็กดเข้าไปในลิงก์ได้เลย แล้วก็กดไลค์นะคะ แล้วก็ ข้อที่ 2 ให้เขียนว่าอยากได้เซตไหนเซต A หรือว่าเซต B ตรงคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้นะคะ คลิปนี้เท่านั้นนะคะ คือห้ามเขียนใต้คอมเมนต์ที่ Facebook Fanpage ว่าที่อื่นนะ อันนั้นจะถือว่าไม่นับแล้วก็สละสิทธิ์นะคะ ก็ต้องเป็นเขียนว่าอยากได้เซตไหนระหว่างเซต A กับเซต B ใต้คลิปนี้นะคะ แล้วก็ เขียนว่าทำไมถึงติดตามYouTube channel ของแพทนะคะ ก็ชอบอะไรใน YouTube ของแพทแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีเนี่ย มีอะไรที่แพทควรจะปรับปรุงบ้าง แล้วก็อย่างสุดท้ายนะคะให้แพททำคลิปอะไรนะคะว่าแบบชอบซีรีส์ไหนของแพทชอบถูกและดีชอบBeauty Battle หรือว่าชอบอะไรเกี่ยวชอบคลิปอะไรใน channel ของแพทหรือว่าอยากให้แพททำคลิปอะไรนะคะ อย่างสุดท้ายก็เขียนชื่อแล้วก็ที่อยู่ด้วยนะคะ แล้วก็พร้อมอีเมลด้วยเผื่อแพทจะติดต่อกลับไป ถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้ชนะในการ giveaway ครั้งนี้นะคะ ก็ แพทให้เวลาถึงเที่ยงคืนวันศุกร์นี้ก็แล้วกันนะคะ แล้วก็แพทจะประกาศผลผู้โชคดีนะคะในวัน เสาร์ เนาะ นะคะ แล้วก็การตัดสินของแพทแพทจะใช้เป็นการจับฉลาก เอานะคะ จะได้ผลที่แบบแฟร์ที่สุดแล้วนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะโชคดีนะคะ แล้วก็ อย่าลืมทำตามกติกาทุกข้อนะคะ ไม่งั้นจะถือว่าสละสิทธิ์นะ งั้นก็เจอกันในคลิปต่อไปนะคะ จะมาดูกันว่าใครได้ชนะ giveaway 2 เซตนี้ของแพทนะคะ ก็บ๊ายบาย